สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีทุกคู่ทุกคนค่ะ มื้อนี้สาวมนกับสิพามาปลูกผักคือเก่าพี่น้องเบิ่งก่อนจะไปทำขนานกันสิไปเห็ดแปลงผักเลยพี่น้องจ้า สิปลูกผักคะน้าหากระปลูกผักสลัดได้นานหนึ่งแล้วโอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องจ้าแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งก็เลยสิมาเอาตอนนี้พี่น้อง แต่ก่อนจะไปทำก็มาดูผักอันนี้มันก่อนว่ามันงามบ่ พี่น้องว่างามบ่ <laughs> เป็นไงล่ะฝีมือสาวมนใครว่าสาวมนปลูกผักไม่เป็นมาเบิ่งกันนี่ นี่แหละผลผลิตจากมือล้วนๆนะคะเนี่ย สุดยอดป่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ลมแห้งแห้งเด้อพี่น้องจ้าเบิ่งอากาศดู อากาศมันแปรปรวนอากาศมันแปรปรวนเด้อพี่น้องจ้าคุณ ไปเบิ่งกันเลยบัดนี้มันคือสิเฮ็ดขนานผักซะก่อนพี่น้องเอ้ย ผักสะระแหน่มันก็กำลังแตกพี่น้องกำลังแตกยอด บ่ค่อยงามดอกแต่กำลังแตกพี่น้องจ้า ยังคาละหดเด้อพี่น้องอันนี้ค่ะยังแห้งแข็งแงอยู่นี่ แล้วก็มาส้มอีกอันหนึ่งพี่น้องสิ เมื่อเช้านี้มานาหน่อยจัดการของแม่พี่น้องจ๋าดึงถอนออกไป4 ต้น 5 ต้นโอ้โห เนาะสุดยอดเลย เนี่ยมักถั่วมนเนี่ยมันสิไปหาอัน เดี๋ยวมันยาวขึ้นจะน้อยก่อนจะสิไปหาอันอิหยังก็หาไม้มาเฮ็ดข้างมันเนาะ ให้มันขึ้นตามอันนี้มักถั่วฟักยาวเด้อพี่น้องจ๋า ขึ้นแล้วผลผลิตของมนเห็นบ่พี่น้อง ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สำเร็จ ไม่ต้องรีบร้อนเห็นบ่พี่น้องจ๋า ถึงสิบ่งามแต่ก็มีความตั้งใจเฮ็ดพี่น้อง <laughs> อยากเฮ็ดพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อันนี้ก็อันขยายได้แล้ว นานหนึ่งพี่น้อง ผักสลัดเด้อพี่น้องจ๋า สิปลูกประมาณสัก2 นานเพราะว่าอันเบี้ยมันก็ยังหลายค่ะแต่ว่าสิบงอีกสัก2 นานพอสลัด2คะน้า1พอพี่น้องจ๋า บ่ปลูกหลายเพราะว่าขี้เกียจรดน้ำค่ะ น้ำมันไม่ค่อยแห้งนี่เลดิสมัน พาส้มสวนกันเด้อพี่น้องจ๋า นี่เลดิสมันสวยมากกำลังเป็นหัวหัวกำลังพอดีกินพี่น้อง ถอนไปให้บ่าวเพชรกินแล้วว่าแซ่บหวานดีมันเนาะ มันปลอดสารพิษนำ โอเคค่ะ มาพี่น้องลุยกันเลยบาดนี้ สู้ต่อไป <laughs> ความสุขพี่น้องจ๋าความสุขในการที่ทำขนานผักต่อไปพี่น้องเฮ็ดเองเลยเด้บ่ให้บ่าวเพชรเฮ็ดบ่มักพี่น้องจ๋าบ่มักอุดมการณ์ของบ่าวเพชรเพราะว่าอยากเฮ็ดเองและบ่มักใส่คนกับพี่น้องชอบทำเองค่ะสวัสดีเป็นทางการเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้กับมนก็ตั้งกล้องไว้เด้อเพราะว่าบ่าวเพชรเราเป็น ผู้เลี้ยงลูกแทนเด้อค่ะเด้อ มันก็เลยแบบ เอาเลยบาทนี่ เราจะขยายขนานผักขยายผักอัน ผักคะน้าพี่น้อง เสียหญ้าก่อน มื้อนี้ลมเด้อพี่น้องเอ้ย ขุดแปลงเด้อบัดนี้สิขุดแปลงผักพี่น้อง ออกกำลังกายไปนำค่ะยามแลง อย่าเบื่อกันเด้อเฮ็ดหยังลงไปกับเบิ่งหั่นเด้อพี่น้องจ้า ความสุขเล็กๆน้อยๆของสาวมน มันออกไกลปวด มันก็ยับเข้ามาจังได เดี๋ยวขุดไปสักพักก่อนพี่น้อง มันสิยาว แล้วจังสิพาพี่น้องเบิ่งใหม่ ขุดแล้วแล้วพี่น้อง ก็สิใส่คาดกวดก่อน ให้มันเท่าๆกัน อันนี้สิปลูกกันผักคะน้าเด้อพี่น้อง ปลูกผักคะน้า ได้ยินบ่เนาะเว้าไกลปานนี่ อันกินน่ะบ่ได้ปานใดดอกพี่น้องอยากเฮ็ดซื่อๆดอก มันมีความสุข ถ้าเฮ็ดแล้วมันก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย ถึงมันสิบ่งามใจก็รัก นานบักไงนานผักก็ได้ เสียไปเสียมาอีกแล้ว เอาฝุ่นมาใส่กันเด้อจ้าบาดนี้ เอาฝุ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ขนานผักมันงามบ่พี่น้อง งามเลย หูยเพื่อที่ได้ <laughs> หว่านฝุ่นซะก่อน ตรงนี้ยังไม่เคยปลูกผักเลย อันนี้ขุดใหม่ หว่านแล้วก็สิเอาน้ำหดพี่น้อง หดแล้วก็ต้องสิปลูกก่อน ปลูกแป้งสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยพอได้มีแนวเห็ด ลำพังปลูกนะเบิดหลายก็ซื้อกินอีก ซื้อกินนะบ่เบิดหลายดอก ผักมันถูก อันนี้ทั้งน้ำแน่ทั้งคาผักแน่ ค่าแห้งบ่ได้คิด <laughs> คิดค่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย เราต้องเอาขี้งัวมาใส่ เวลาปัดผักมันติดเวลาต้องเอาขี้งัวมาใส่ โอ้ยอันนี้ก็จักไปที่ยัง รดน้ำกันเด้อบาดนี้ หามังตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งกัน จะได้มัน ใส่จักหน่อยพี่น้องจ้า เอาน้ำมาหดก่อน บัวในกาบ่าวเพชรว่าสิซื้อให้ก็บ่ซื้อให้จักเทื่อ รดให้ดินมันชุ่มก่อนพี่น้องจังบง สิได้ไปซื้อเฟืองมาแล้วเฟืองเบิด ซื้อเฟืองมาปกหน้าผัก ความสุขของเราหาได้ เอาเบี้ยผักมาปลูกก่อนพี่น้องจ้าบัดนี้ จะเอาอันบงเบี้ยผักคะน้าพี่น้องผักสลัดกับบงได้นานหนึ่งแล้วบัดนี้ก็สิบงเบี้ยผักคะน้าพี่น้องจ้า ต้องเอาทั้งดินเด้อพี่น้องจ้าถ้าเฮาถอนเอานะมันสิอันมันปลูกแล้วมันเหี่ยว มันจะติดอยู่ดอกแต่มันก็อยากเหี่ยวหั่นนะ ปลูกมะนาวมะนาวน้อยถอนของแม่ทิมเบิดเลย <laughs> เป็นตาสั่งหลายมะนาวน้อยนี่พี่น้องเลย เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนค่ะมาเบิ่งกันบัด เบิ่งจักเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้องจ้า เพราะอันพี่น้องได้เห็น ก็บ่ค่อยงามปานใดดอก ผักกันก็ แมลงกินมันก็สร้างมันเถอะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิไปซื้อเฟืองมาใส่ มาปกเนี่ย บ่ค่อยงาม ผักตลาดนะกำห้าวอย่างนี้กำละ10 บาท พอเขามีพื้นที่เขาก็อยากปลูกเนาะพี่น้องจ้า ลมมาแล่นคือสิหนาวพี่น้องเอ้ย เริ่มหนาวเดี๋ยวไปประจัก คือเมื่อนี่หากินยากผักปลอดสารพิษนะส่วนมากเพิ่นก็ใส่ยาใส่หยังเนาะพี่น้องจ้าเพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ใส่บัด ผักมันบ่งามมันก็ขายบ่ได้ ตลาดก็ต้องให้มันงามเพอพ่อค้าแม่ค้าเขาก็แข่งกัน ของมนนี่ งามบ่งามก็สร้างคะแนนมันใหญ่ มันใหญ่กินได้กับพ่อโอเค ค่ำมืดแล้ว ปลูกอันนี้แล้วก็สิพ่อพี่น้องก็สิเข้าบ้าน จะหาเบิ่งมานาน้อย อยู่จังซี่ก็เหงาเด้อพี่น้องเอ้ย ยิ่งกับช่วงโควิดนี่บ่ได้ไปไสเลย ถ้าเบิ่งบัดแล้วเด้อ เดี๋ยวหยุดไปก่อนพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าใกล้สิแล้วแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า เงาเติบเพื่อสิแล้ว ปลูกแปลงหนึ่งเกือบครึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ย อดเบิ่งเอาอีกเด้อจะหน่อยเด้อเดี๋ยวกสิลาแล้ว พี่น้องอดเบิ่งกันเด้อ มาหน้าน้อยเดี๋ยวอามาบ่ได้พี่น้องถ้าอามานี่เฮ็ดบ่แล้วมันเฮ็ดเวียกบ่แล้ว ถอนบ่แล้วนี่ เหลืออีกน้อยหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกน้อยหนึ่งใส่ละบัดนี้สิมีบ่ล่ะ ไก่นี่ <laughs> เสร็จแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้ะค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเด้อ เห็นบ่พี่น้องงามบ่จ้า นี่ ฮิว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเด้อแต่ว่า ต้องรดน้ำก่อนเด้อพี่น้องจ้า นี่คือได้ เฮ้ยเหนื่อยมากได้สองนานพี่น้องได้ผักสลัดนานหนึ่งมื้ออื่นก็สิขยายอีก อันผักคะน้านี่ส่งสิบ่ได้แล้วล่ะ มันบ่ค่อยงามพี่น้องสิเอาขนาดเดียวพอแต่ก็สิไว้อัน มันใหญ่ขึ้นจะหน่อยก็เอาไปพัดน้ำมันหอยพอ มีแต่สิขยายผักสลัดพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เขามารับชมเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย บัดนี้ก็หน้าที่กะหดผักกะสิเมื่อแล้วพี่น้องจ้าเมื่อเบิ่งลูกขึ้นฮอดมานานแล้ว ถ้าเอามาหน้ามานี่ก็คือบ่แล้วมื้อนี้ค่ะก็คือแม่ปลูกหนูก็ถอนแม่ปลูกหนูก็ถอนพี่น้องจ๋าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย